แล้วน้องธงน้องโชติอ่ะสองคนนี้มาชอบกันได้ยังไงอะฮะ
โหพี่ยังมีอารมณ์ฟังอยู่เนี่ย
อ๋อก็อยากรู้บ้างไงก็ถามกลับบ้าง
เยินมากอ่ะ
แล้วแล้วคนนั้นทำไงอ่ะ
เออปลุกก่อนไหม
ปล่อยมันไปเถอะ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยตื่นเฮ้ย ไม่ตื่นช่างเถอะอะว่าไงอะสองคนเนี้ย
อืม อยากรู้จริงเหรอพี่
อืม
อย่าเล่าเลย
ฮะจะดีเหรอ
<laughs> ไม่ดีหรอก
เขินนะ
เออน่าอยากรู้ก็
เขินเลยล่ะ
จริงเหรอ
ผัดผัดกันบ้างดีเล่ากันบ้างดีเออ
โอเคโอเคโอเค เจอกันครั้งแรกเลยนะนี่ธงอ่ะนัดเพื่อนไปทำบุญกัน
อืม
อืม
ที่บ้านพักคนชราบางแค ก็ไปเจอเฮียเขานี่นอนอยู่
อ้าว
นี่
อะไรอะไร
ไม่ได้เป็นคนฉลาด
เฮ้ย เออนั่นมันป้าแก่นอนอยู่หรือเปล่า
เป็น เป็นคนไปทำบุญด้วย
อ๋อเออใช่ใช่ใช่ ไปทำบุญด้วยกันวันเดียวกันเลยแล้วเขาก็นึกว่าเป็นครูครูพาเด็กนักเรียนมาดู
อ๋อ เดี๋ยวคือไม่ ไม่ได้ไปกลุ่มเดียวกันใช่ไหม
ใช่ใช่ไปคนละที่กันไปเจอตอนแรกเขานึกว่าเป็นครู
อ๋อ
<laughs> พาพาพาเด็กนักเรียนมาดูพอเขาคุยปุ๊บเอ้ยรุ่นเดียวกัน เรียนที่เดียวกันเลย
ตกลงรุ่นเดียวกันหรือเรียนที่เดียวกัน
แล้วจะหัวเราะแล้วเขาจะเล่าได้ยังไงเล่า
อะไรนะ
เรียนที่เดียวกันเลยแต่สรุปว่ายังไงก็แก่อยู่ดีเพราะ
อ่าเรียนที่เดียวกัน
ปีสี่
ว่าอยู่ปีสี่ไงไม่ต้องบอกก็รู้แล้วดูหน้าก็รู้อายุนี่คือแก่แต่หน้าแก่ไม่ใช่อุปสรรคเพราะว่า
โอ้โห
ธงคุยกับใครอ่ะมันไม่สนที่หน้าอยู่แล้ว
นี
แต่ชอบที่เสียงเขา
่
ดูเสียงเขาสิเห็นไหม
อ่ะ
พูดดิพูดดิพูดดิ
โถ
โอ้ธงธงเห็นไหม เนี่ยเวลาแบบเวลาไปมหาลัยเรียกทิ้งโอ้โหไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนเฮ้ยธงเฮ้ยธงโอ้โหคนนี่
ไอ้ทอง
มองนี่แบบ มีแฟนเป็นเกย์หรือเปล่าเนี่ยเป็นกระเทยแปลงเพศหรือเปล่าอันนี้คือเสียงปกตินะเสียงไม่สบายนี่ยิ่งร้ายเลยมีวันหนึ่งเคยป่วยเป็นแบบว่าเหมือนแบบ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่
พักผ่อนน้อย
เดี๋ยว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 นี่นี่คือธงชอบน้องโชตินี่นี่คือชมเหรอ
ฮะ ใช่
ชอบ
ชมสิ
อ๋อเห
อย่างนี้
นี่คือชอบคนแบบนี้มันดู hardcore วันที่ป่วยวันนั้นโทรไป
รอ อ๋อเหรออ๋ออ๋ออ๋อโอเค
Good Morning แบบว่ากำลังจะบอกรักเลย Good Morning จะที่รัก โอเคจ้ะอรุณสวัสดิ์ที่รักโอ้โห
เสียงเขาแหบเฉยๆวันนั้นน่ะเออ
จริงเหรอ โอ้โหน่าน่ากลัวมากเลยวันนั้นนะเขารับไม่ได้
อะไรน้องโชติอ่ะ
หืม
ปลื้มอะไรเนี่ย
เฮ้ยนี่ไม่หมดนะเนี่ย
ไอ้ยังไม่หมดอีกเหรอ
นี่ไม่หมดดูดูดูที่ชอบมากที่สุดเสน่ห์ของเขาที่สุดอยู่ตรงนี้
อ่ะ
ไม่ใช่ที่หน้าไม่ใช่ที่เสียงแต่คือฟัน ลองยิ้มสิลองยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยนี่ดัดฟันนี่คือคือคือ soft soft ไปนะ
เออ
ตอนเกิดมานี่ปึ๊บสองซี่โผล่มาข้างหน้า
ไม่ใช่จอบ
หมอนึกว่าบีเวอร์โอ้โหแต่ว่าถือว่าเป็นโชคดีของคนที่บ้านเลยเพราะว่าที่บ้านเนี่ยปลูกสวน
อืมส่วนอะไร
ไม่ต้องใช้จอบ ฮะ
ส่วนอะไร
สวนผลไม้ ไม่ต้องใช้จอบพ่อเอาปากขุดตลอด
เอาเหรอ
คือเป็นอย่างนี้คือดัดแล้วดีแล้วเอาออกเยอะแล้วอืม
ตายแล้ว น้องโชตินี่นี่เอากลับเอากลับบ้างชอบไอ้ธงยังไงน่ะ
อ่ะยิ้ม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 
ไม่
โอ้โห
อืมพอเลยมันมันก็เป็นอย่างนี้แหละเป็นเด็กวันๆนั่งแต่คือจะเจอแฟนที่ไหนวันๆนั่งแต่หนัง
โอ้ย
หนังสือการ์ตูน เป็นร้อยเป็นพันเล่น
เออ
อืมน่ารักกระต่าย
ติดใช่เนี่ยชอบติดหนังสือการ์ตูน
พูดอะไรเชื่อหมดทุกอย่างเหมือนคนอื่นเงี้ยโอ้โหเจ้าชงเจ้าชู้ดูหนังโป๊หนังโป๊
อืม
ใช่ใช่ใช่เร็ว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 
ใช่ปะ กลับบ้านแล้วจะนี่อะไรอ่านหนังสือการ์ตูนน่ารัก
ถูกถูก
อืม
พูดอะไรจะไปไหนจะไปเที่ยวเชื่อหมดบอกว่า
อืม
อ๋อ
มีแฟนมาแล้วสิบสองคนโง่ ยังเชื่อ
อ๋อ
อ๋อจะไปไหนมาไหนทะเลาะกันยังไงใครผิดใครถูก ไปง้อตามง้อตลอดวันนั้นจะแอบหนีไปเที่ยว
อืม เออ
ไอ้นี่จะพาไป
ไอไอพี่นุชนี่นะ
อีพี่นุจะพาไปอีพี่นุ
นี่
เฮ้ย
จะพาไป
เดี๋ยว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 แล้วมันเกี่ยวกับประวัติที่คบกันตรงไหน
นี่จะบอกให้ว่าแต่งตัวยังไง
ฮะ
อ่ะ
เหมือนต๋องสิบชอยมาก
จริงเหรอ
ใส่เสื้อกั๊กอะไร
เดี๋ยวก่อน แล้วมันเกี่ยวกับเรื่องที่คบกันตรงไหนฮะ
น่ารักไงก็น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะแต่งอย่างนั้นน่ารักชอบ
เหรอ
อ๋อ
ชอบพี่ธงเป็นแบบนี้
อืมบ้าตัวเองก็
เออเห็นปะ
อืม
เห็นปะบางทีก็ตีตีกันอย่างเงี้ยแต่ชอบมากเลยอ่ะ
อืม เป็นเรื่องปกติที่เราตีกัน
อื
อืม
เอ้ยแบบนี้นี่เอ
มน่ารักที่สุด
ง
อืมตัวเองอะบ้า
เลยอ่ะตอง
เขินนะเนี่ย
อะไรพี่หนูเป็นไรเนี่ย
ฟื้นแล้วเหรอฮะ
ฟังมาตลอด
อืม
อืม
เป็นอย่างนี้ไงคนก็ไม่ปกติ คนก็ไม่ปกติมันถึงเข้ากันได้พอดี คนไม่ปกติเนี่ย
แย่ปกติแล้วเนี่ยปกติเหรอ
ปกติ
คนไม่ปกติมันเข้ากันมันไม่เหมือนเนี่ยคู่เราใช่ไหมคู่เราเราปกติทั้งคู่
อืม อืม อืม
คนปกติก็อยู่กับคนปกติได้มันถึง
เออ
อืม
รักกันได้มันถึงอยู่กันรอดเอ
อ๋อเหรอใช่ใช่ใช่เราก็
อ
แล้วมันจะ
รักรักกันจะตายเนาะ
เออใช่ไหม
ใช
ท้องเราเริ่มเจ็บแล้วล่ะ
่
จริงเหรอ
เออแล้วก็แบบใกล้จะโมโหอะไรอีกนิดนึงอ่ะ
เขาสนุกดีออก
เหรอสนุกเหรอ
เออ สนุกดีนี่ไงสนุกดีออก
ไม่แต่ว่าก็รักกันใช่ไหม
เออ
แต่ก็รักกันใช่ป่ะ
รัก
รัก
โอ้
กัน
กันอยู่เออก็รักกัน
รักกันนะ คู่นั้นก็รักกันนี่
รักกัน
รัก
รัก
เห็นไหม
กัน
กัน
แล้วเมื่อกี้ทำอะไรกัน
ไม่ก็แค่แบบซ้อมผลักหัวพี่ก็ปกติของพี่
เออ อันนี้เขาก็ตีกันอย่างนี้ปกติ
ที่พี่
เออ
อยู่แล้ว
ก็ยื่นแขน
ถือว่าชอบ
เออ
ปกติอยู่แล้ว
เลย
ใช่ ดูเหมาะสมกันดีนะคุณนี่กับ
ดู
ใช
คุณนี่
สมมาก่เลย
รักกันนะโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ยอะไรเรา
นี่นี่นี่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ใช้ความรุนแรงในบ้านพี่ไม่เอาไม่เอา
ฮะ ไม่ใช้ความรุนแรงอะไรก็มันใช้ความรุนแรงก่อนอะฮะ
ตายจะตายกินสตรอเบอรี่แล้ว
นี่ไง
โอ๊ย
อะไร เออ
อ้าปากให้มันดีๆสิเดี๋ยวส่งไปอ้าอ้าปาก
เอาหัว
อื
อะไรเล่า
ม
โอ้โอ้ยเนี่ย
กินสตรอเบอรี่ไง
กินเข้าไปเลย กินเข้าไปเลย
ทำไมอ่ะ
โอ้ยเนี่ยเจ็บเจ็บเจ็บ
จะกินดีๆไหม
กินสตรอเบอรี่ไง
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
จะกินดีๆไหม
ยอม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 แพ้ยอมแพ้ยอมแพ้ยอมแพ้นะยอมแพ้
อ้าปาก อ้าปาก ตลอดเลย
เฮียเฮีย
ไม่คิดว่ามันจะเจ็บบ้างไหม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาพูดอ่ะอ่ะพูด
คิดว่ามันจะเจ็บจริงๆบ้างไหม ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วเมื่อกี้ตีมันเข้าตรงนี้มันโดนมุม
อ่ะ
อ๋ออ่ะอันนี้เจ็บไหม
ลองดูไหม
เฮ้ยแต่อันนี้มีเสียงนะเหมือนคล้อง
มันใหญ่นะ
อืม
ลองดูเองไหม
อืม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  นี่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  ชอบ ช่งฉันดีนะ นี่นี่นี่
เฮ้ย ไปไหน
เจ็บไหมเจ็บไหม
เจ็บไปตอนหลังปลา
ที่รู้ก็คือฉันรักเธอ จะขอเป็นคู่รักของเธอ KuRakChakSork ของเธอ